อืมอืมทางดังปืดปืด ส่วนกูซาละครับ ขนาดหัวยังเหมือนเออไป สวัสดีครับผม วันนี้ เราก็มีลูกค้า มาซื้อยาซิกแนลของเราครับผม มันมีสองเจ้าครับเจ้าหนึ่งอยู่บนครับอีกเจ้าหนึ่งมาจากร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับยางเราที่ปลูกไว้ ขายจริง ปลูกจริงขายจริงครับผม หากสนใจร่วมทีมเบอร์โทรไว้หลังคลิปนะครับ ลองโทรเข้ามาถามดูครับผม ไปตัดยากันเลยครับผม เรียบร้อยครับผมเจ้าแรก เหลืออีกเจ้าหนึ่งครับผม ปลูกจริงขายจริงครับผมหญ้าซิกแนลเลยครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมติดเบอร์โทรให้นะครับเด้อลองโทรมาถามดู โทรถามดูก่อนนะว่ามีหรือเปล่า นี่ครับผม หญ้าหนึ่งคัน เหลืออีกเจ้าครับ รับตังค์ครับผมเจ้าแรก ขอบคุณ ไอเฮียจากบนนะครับผมเฮียประเทืองมอเตอร์ครับ นี่ครับหญ้าของเรา ใช้เวลาปลูกไม่นานครับผมนี่จะเป็นเป็นตอนพันธุ์เลย ปลูกโบราณครับแต่ได้ขายต่อเนื่อง สโลแกนของเราครับปลูกไม่เยอะแต่ขายต่อเนื่องครับผม <laughs> เออ ตอบโจทย์เลยครับโตเร็ว บ่จำเป็นต้องถารอโดนเลยครับนี่ครับ ปลูกสองแปลงครับผม มีแผน จะขยายขึ้นอีกสองครับผม ลูกค้าก็มีเรือครับใครแดกก็ต้องโทรจองนะครับเด้อต้องโทรมาถามเรามียาหรือเปล่ามียาไหมต้องถามก่อน ไม่ใช่มาซื้อเลยจะไม่ได้ครับผม ครับผมเจ้าแหล่ไปไปเรียบร้อยครับผม ขอบคุณเฮียจาก อุบลนะครับ เทืองมอเตอร์ครับผม นี่ครับผมเอารถลง หญ้า สิบเนี่ยของเรา
ห้าพันเอาละงานเนาะเมาไปเลยเนาะ
โตเร็วครับผม ให้เราเหมาเลยเปล่า อันนี้เป็นลูกค้า
โอ้มันบ่ถึง
มาแต่ไกลครับให้เราเหมา
ฮอดนี้ก็ได้
ทางเลย
ฮอดตัวนี้ห้าพัน
ไม่ถามเรา
เพราะว่าเขาเคยเคยเมามาแล้วห้าพัน ว่าสัน
นี่ครับ ยาเขาปลูกไอ้ บนไม้ครับแต่แต่ขายตลอด <laughs> สโลแกน
อยากจะฟ้องถูกกัน
ครับ อืม เดี๋ยวไปเนาะ มันต้องยืนงกตรงยาต่อไป
เออโง่ตัดตายไปสองตัว
ฮะ
ตายไปสองตัว
ตัดงูวะ วาย ขาดครึ่งวะ งูยังวะ
โง่ตายเลยเดี๋ยวบอกทีมเอารถมาดัน
เดี๋ยวผมปลูกมะลายครับ แต่เราขายตลอด ผมว่า ร้อยตาครับผมเดี๋ยวลูกค้ามา ไอ เมาอีก คันรถใหญ่หนึ่งครับผม หนึ่งตันครับผม สู้ ตอนนี้ลูกค้าจากร้อยเอ็ดก็เดินทางมาถึงแล้วครับ เราก็เตรียมยาไว้ให้ ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็จะค้นขึ้นรถครับผม นี่ครับหนาว ตามไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวคนครับผม ไปขนยากันครับผม
หอมเลยเนาะ หอมมันอ่อน
เต็มรถพอดีปะหรอ เรียบร้อยครับผม คันที่สองของวันนี้ หมดละสามคันสามคันเลยเนาะ
ได้
<laughs> เออสองคันแล้ว มือสองคันแล้ว
มีสองขั้นนะเนาะขั้นหนึ่งกับมา
ครับ
อันหนึ่งตอนบ่ายมา
ที่แต่คนอยู่อุบลเนาะ
ออเดอร์มีตลอดครับผม ใครต้องการก็ ติดต่อได้ โทรมาได้ครับผมเดี๋ยวทีมเบอร์ใหม่ครับ โอเคครับผมสำหรับภารกิจวันนี้ ส่งหญ้าให้ลูกค้าครับ ปลูกจริงขายจริงครับผม ปลูกน้อยแต่ได้ตลอด เดี๋ยวไปต้องการก็เดี๋ยวผมติดเบอร์โทรไว้โทรมาตามเบอร์นะครับโทรมาถามกันได้ว่ามีหรือเปล่า ไอ้ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แต่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เวลาผมลงคลิปจะได้รู้ครับ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับผม